สารคดีสุขภาพจิตดีชุดพ่อแม่เลี้ยงบวก
อ้าวตกลงจะเอาดินสอแท่งไหนแม่ยืนคอยจนเมื่อยแล้วนะ
ผมเอาแท่งนี้แม่
อ้าวเลือกแท่งนี้เหรอลูกแม่ว่าเอาแท่งสีเขียวดีกว่าดูดีกว่าแท่งสีส้มของลูกตั้งเยอะ
ผมชอบลายการ์ตูนแท่งนี้นี่ครับแม่
แม่ว่าการ์ตูนมันก็ดูงั้นๆนะลูกเชื่อแม่เหอะเอาสีเขียวดีกว่า
แต่ผมไม่ชอบแท่งสีเขียวนี่ครับ
งั้นเลือกแท่งอื่นก็ได้แต่ถ้าจะเอาแท่งนี้แม่ว่ามันแพงไม่สมราคาลูก
มันแพงกว่ากันแค่5 บาทเอง ก็ได้ก็ได้ งั้นผมเอาแท่งสีฟ้าแล้วกัน
ตายแล้วลูกทำไมลูกเลือกแท่งนี้ล่ะคะแม่ว่ามันดูแย่กว่าแท่งสีส้มเมื่อกี้อีกนะ
แย่ยังไงล่ะครับแม่ แบบก็เหมือนแท่งสีเขียว ราคาก็เท่ากันนี่ครับ
ก็แย่ที่มันเป็นสีฟ้าสีจืดๆแม่ไม่ชอบตกลงเอาสีเขียวนะลูกนะไปเร็วลูกไปจ่ายเงินกันได้แล้วปะ
การเปิดโอกาสให้เด็กหัดตัดสินใจด้วยตนเองเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เพราะเด็กได้ฝึกคิด ฝึกวางแผน ฝึกยอมรับผลที่ตามมาจากการตัดสินใจ ซึ่งพ่อแม่ควรช่วยกระตุ้นโดยการตั้งคำถามและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน ชื่นชมเมื่อลูกตัดสินใจได้เหมาะสม พ่อแม่ที่ยึดความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ โดยไม่เปิดโอกาสให้ลูกตัดสินใจด้วยตัวเอง จะทำให้ลูกไม่กล้าคิด กลัวที่จะตัดสินใจ และขาดความมั่นใจในตัวเองค่ะ พ่อแม่เลี้ยงบวก